ประกอบเสร็จแล้วคุ้มวัว TF ธนภัทรเจริญฟาร์ม ขนาด ห้า เดือนถึง สิบห้า เดือนนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ เป็นอย่างคือต้องอ่าเอายางรัดไว้สิเพื่อให้เข้ากับอ่าสันจมูกนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อไปสิได้ใส่แบบให้มันเข้าแบบสันจมูกเลยนะครับ มันจะโค้งเว้าเข้ากับอ่าดังเลยนะครับอ่าเอาง่ายๆเลยนี่ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับสแตนเลสอย่างดี ตัวนี้จะเป็นโซ่ สิบเอ็ด ข้อเชือก ตัวนี้ไซส์ใส่ได้ถึงขนาด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เดือนขึ้นไปนะครับอ่าแล้วแต่ขนาดของงัวนะครับ แต่ว่าน่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้า เดือนขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมก็ประกอบเผื่อไว้นะครับไซส์นี้จะเป็นขนาดไซส์ที่ แปดร้อยแปดสิบ รวมส่งเก็บปลายทางนะครับอ่าแล้วก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้คือ สอง เดือนถึง ห้า เดือน มันสิมันสิน้อยกว่านี้นะครับ เริ่มต้นที่ แปดร้อยห้าสิบ เก็บปลายทางเหมือนกัน ทุกอย่างใช้วัสดุเหมือนกันหมดนะครับ สินค้ามีคุณภาพนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่าน ตำบลหนองแวงโสกพระ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวัสดีกับเสาร์วันอังคารที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เปลือกมะล้างหมักยีสต์นะครับ เพิ่มปริมาณขึ้นเป็นหนึ่งถัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับวัวทั้งหมดมี สิบห้า ตัวนะครับ เช้านี้จุกๆไปเลยนะครับ ตอนนี้อันนี้คือพี่มิกนะครับเนี่ยเห็นขาวๆนี่คือพี่มิกครับ เบิ้งให้เบิ้งเนื้อเปลือกมะล้างหมักยีสต์ของเขานะครับนี่ก็เตรียมเสียบเซตซับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมสิเขาไปปล่อยงัวออกมานะครับผมภารกิจมื้อนี้ก็สิเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็สิเดี๋ยวไปเฮ็ดงานประจำนะครับ หลังจากเตรียมไว้แล้วกับปล่อยงัวออกมาแล้วนะครับ แม่นี่มาหอดตัวแรกนะครับหมูเขากำลังนำมานะครับนี่ตัวที่สองท้อง อันนี้ก็ท้องรอคลอด อันนี้ลูกแม่ตัวแรก ที่กินนะครับ ลูกภูนะครับ ตามด้วยพ่อพันธุ์คุมฝูงและซูโม่แล้วก็แม่อีกระต่ายน้อยนะครับเนี่ยนั่นก็อีไลนะครับ ลงร้อยลำปีสกินสักลายเต็มโตนะครับ แล้วก็ตามด้วย เอฟ สอง ตัวแรกแล้วก็กระต่ายน้อย เอินบ่ได้นะครับมาสิมาก็แม่นี้ก็รอคลอดน่าจะเพาะโดนครับประมาณบ่เกินเดือนนี้ครับ แล้วก็แก๊งที่ช้าอีกห้าตัว อันนี้ก็ท้องง่ายแล้วครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็สิคลอดคือกันนะครับ แล้วก็ อนาคตพ่อพันธุ์ มาแล้วเลือดร้อยนะครับเนี่ยเอามาเลี้ยงไว้ก่อน มาอยู่น้ำก็ได้สองอาทิตย์แล้วนะครับ บรรยากาศ แล้วก็อีแดง โบ๊ทตัวแรกนะครับเนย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  แดง แดง แดงคือเนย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 เออแดง ไป บดนะครับไปกินแล้ว นี่คือบรรยากาศนะครับในแม่เฒ่าให้ลูกก็ได้แล้วนะครับ เลี้ยงไว้ให้เก่านะครับไป บรรยากาศของคอกงัว ธนภัทรเจริญฟาร์มตอนเช้าๆนะครับผม